อ่ะเดี๋ยวนี้อันจะขออนุญาตพูดถึงกรณีนะคะ ที่เรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เขาออกมาให้ข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนโลโก้กลับไปใช้สีน้ำเงินนะคะ หลังจากที่มีกระแสนะคะ การที่วันนี้เพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยนะคะ เดินหน้าร่วมรัฐบาลกันนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเฟคนิวนะคะ พรรคเพื่อไทย เป็นโลโก้แบบนี้อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวอันจะแปะให้ดูนะคะว่าตั้งแต่ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยนะคะ ยันไปถึงหัวหน้าหนิมนะคะ ที่มีการแถลงแล้วก็เสื้อใหม่ในวันที่เราเดินสายหาเสียงนะคะ ก็เป็นโลโก้สีน้ำเงินอยู่แล้วค่ะ พรรคเพื่อไทยไม่จำเป็นจะต้องมาเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นสีน้ำเงินนะคะ เพื่อไทยยังย้ำจุดยืนเดิมนะคะ เพราะหัวใจของเพื่อไทยนั้นคือประชาชนค่ะ และนโยบายต่างๆในวันที่เราทำการหาเสียง เราก็ยังยืนยันในการใช้โลโก้ที่เป็นสีน้ำเงินอยู่ค่ะ คือเรื่องเล่าเช้านี้เป็นอะไรคะ สติสตางค์มันไม่สตรองแล้วเหรอคะ มันไม่ไหวแล้วเหรอคะ พรรคอันดับหนึ่งเชิญพรรคอันดับสามเข้าไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลนั่นถือเป็นเรื่องปกติค่ะ แล้วพรรคอันดับสองเป็นอะไรกันคะ ดิ้นเหรอคะ ทำไมมันต้องดิ้นก่อน แทนที่จะดีใจนะคะ สิ่งนี้ค่ะ มันต้องเป็นการตั้งคำถามว่าพรรคอันดับสองทำไมถึงไม่กล้าแข่งการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคอันดับหนึ่ง เพราะด้วยปกติแล้วกลไกสภาอันดับหนึ่งกับอันดับสองเขาจะไม่จับมือค่ะ เขาจะแข่งกันร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล แต่ไม่ใช่ทำเหมือนอีส้มค่ะ เป็นพรรคอันดับสองแต่ไปนอนหงายท้อง นอนรอเป็นฝ่ายค้าน ทำเพื่ออะไรคะ ประชาชนไว้วางใจเลือกให้คุณมาบริหารนโยบายตามที่คุณนำเสนอกับประชาชนตามที่คุณได้สัญญาไว้แต่คุณไม่คิดที่จะผลักดันนโยบายของคุณเลยแม้แต่นิดเดียวในการเข้าไปทำหน้าที่ในสภา การเป็นฝ่ายค้านนั่งเป็นง่อยไม่มีประโยชน์กับสสค่ะ การเป็นฝ่ายร่วมรัฐบาลถึงจะมีประโยชน์ค่ะ สสของเรามีงบในการทำงาน มีงบในการทำพื้นที่ มีงบในการผลักดัน นโยบายของเราเข้าไปบริหารกระทรวงที่เราจะสามารถทำได้ ไม่เหมือนตอนส้มนะคะ ที่ยกมือให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีฟรีๆแล้วตัวเองกลับไปนั่งเป็นฝ่ายค้าน ไม่ได้อะไรเลย ถ้าเรียกกันง่ายๆก็คือฟันแล้วทิ้งค่ะ ไม่ได้เป็นเมียแต่ง อย่างของพรรคเพื่อไทยแต่งเสร็จค่ะ เรียบร้อยพร้อมเข้าอยู่ พร้อมได้กระทรวงหรู มานั่งบริหารต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีตั้งสติให้เยอะค่ะส้ม ไม่ต้องดิ้นค่ะ แค่สีโลโก้ของพรรคเพื่อไทยไม่ได้เปลี่ยนหายไปไหนค่ะ ทุกอย่างยังคงเดิมนะคะ และที่สำคัญคือเพื่อไทยเดินตามครรลองของกลไกสภานะคะ อันดับหนึ่งเทียบเชิญอันดับสามเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลเป็นเรื่องปกติ มันไม่ได้น่ารังเกียจเท่ากับพรรคประชาชนที่มี สิบสี่ ล้านเสียง แต่ไปยกมือโหวตให้พรรคอันดับสามขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วตัวเองก็ไปนั่ง เป็นฝ่ายค้านโดยที่ไม่กล้าค้านอำนาจอะไรเลย สิ่งที่เพื่อไทยทำนั้นต่างกับพรรคประชาชนอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะ อันจะบอกว่าที่การเลือกตั้งมันวิปริตวิปโยคแบบนี้ ก็เพราะอีส้มนี่แหละค่ะ เอาอำนาจถวายในมือเขา จนทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ไม่ต้องโทษใครนะคะ พรรคส้มคือสารตั้งต้นของความชิบหายทั้งหมดค่ะ